แดงมะนาวโซดา เดี๋ยวพี่อ้อยจัดมานะ มะนาวมะนาวโซดาเหรอคะ มะนาว
ไม่สั่งก็ได้สั่งก็ได้ พี่เลี้ยง เดี๋ยวเฉือน โดนเชือด หมาเวลามันเข้าไปอยู่ที่อบต พอบอกว่า เขาทำหมัน เนี่ย ใครจะเป็นคนซ่อม เขามีระบบแจ้งซ่อมอยู่แล้วหนูรู้ยังไง เราคือถ้าเขาเดินกันไปตามระบบอะรู้ว่ามันจะ ไม่รู้อยากจะพูด
มันยังหลับอยู่เหรอครับ
หลับหลับมันสลบ อันนี้หมอทำเสร็จแล้ว
อืม อะไรครับถ่ายรูปอะไรเนี่ย
อ่าถ่ายรูปหมากับหมอ หมอกับหมา
หมอมาหมาก็ได้อะ
อ่าหมอหมอมาหมา หมาปะตอกลับบ้านไป
หมาอบตเหรอครับ
เคยเคยอยู่อบตแต่ตอนนี้ยกให้ ลูกบ้านมาดูแลต่อ
ลนลนกัน สาธุ นั่งแอบร้องไห้นึกว่าไปไหน เอามาสาม
อืมเป็นไรอะครับ
เป็นไรครับ เป็นไร
อ๋อสงสารน้องนีโอเหรอ
สงสารลีโอกับรถตู้ครับ
อืม
เนี่ยเนี่ย
สงสารไหมครับลูก
สงสารไหมครับสงสารสงสารไหมครับ เงียบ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 เขาเสร็จแล้วเขาขึ้นรถแล้ว
เออ
เงียบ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 
ครับ
ค่ะวันนี้
โครงการอะไรครับผมวันเนี้ย
อันนี้ก็เป็นโครงการทำหมันนะคะ ให้กับ สุนัขและแมวนะคะ ใน เอ่อบริเวณวัดอะค่ะที่เป็น เอ่ออาจจะไม่มีคนดูแลนะคะ ก็มีคนเอามาปล่อยตามวัด ทางปศุสัตว์จังหวัดปศุสัตว์อำเภอนะคะ ก็ เอ่อนำเอาทีมสัตวแพทย์ มาทำหมันแล้วก็ฉีดวัคซีน ป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้ด้วย แล้วก็รวมทั้งมีประชาชนบริเวณใกล้เคียง ก็นำสุนัข เอ่อจากบ้านเขาอะมาให้ เอ่อมารับบริการตรงนี้ด้วยนะคะ ก็เป็นโครงการ สัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยนะคะ ตาม เอ่อพระปณิธานนะคะของ เอ่อสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒน์ค่ะ
และในในส่วนของพื้นที่ในตำบลคลองสี่ตรงนี้มีมีอ่าสุนัขพวกสัตว์เยอะไหมฮะ
ถ้า สุนัข ถ้าตามที่เราสำรวจน่ะก็ประมาณเจ็ดแปดพันตัวนะคะ แต่ว่าสุนัขจรจัดก็ ส่วนมากก็จะมีเป็นจุดๆนะคะก็จำนวนปริมาณก็ เอ่อมากเหมือนกันนะคะ เพราะว่าอาจจะมีคนเอามาปล่อยอะไรเงี้ยปล่อยทิ้งตามวัดตามอะไรก็บริษัทก็เข้ามาแล้วรอบนึงนะคะ ที่วัดเพิ่มทาน รอบนี้ก็เป็นรอบที่สองปีหนึ่งก็จะเข้ามาสองรอบค่ะ